ไม่เป็นไรเราก็เดินไป
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจุดนี้นะคะ มันก็คือที่เขาจัดไปเป็น bean bag ไว้ให้สำหรับดูหนังกลางแปลงคือคืนนี้นะคะ นี่ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว นี่ค่ะ จะมีหนังกลางแปลงให้เราดูคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้แม่โอจะมาดูนะคะ นี่พ่อลูกนั่งกัน นี่เลย กิจกรรมแน่นๆแบบนี้คืนนี้พาเพลินต้องหลับแน่ๆค่ะ หลับแน่ๆ ใช่ไหม คุณเพลิน คุณเพลินคะ คุณเพลิน โอ้ย คุณเพลิน อยากดูหนัง อันนี้เราก็จะมองเห็นที่พักเรา
เขาก็หมวกแดงแต่ว่าที่นอนแดงด้วยนะ
เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แสงสวยมากๆ
จอย จอยหันหน้ามาหาพี่หน่อยสิครับ จอย
พาเพลิน action เก่ง
เก่งเปล่า
เก่งค่ะ พาเพลินเก่งค่ะ
รอได้รอ
พาเพลินรอได้ เก่งมา
แต่ไม่
ก เก่งมากค่ะ รอได้ เก่งมากๆค่ะ
รอได้
เราจะกินโกเลียนบาร์บีคิวค่ะ ชุดเซตหมูกระทะร้อนนะคะ แต่ตอนนี้
ไม่ได้นะ
เราจะ กินบาร์บีคิวเป็นออเดิร์ฟก่อนกับมาร์ชเมลโล่ ปิ้งอุ่นๆ เยิ้มๆ ฟินๆ นะคะ
โอ้โห อย่าย้อนอย่าย้อน